ไปได้ ถึงมุกดาหารนครพนมเลยนะฮะ นั่นแหละ เราจะมาแค่อุดรนะครับ ไปเดี๋ยวเดินทางต่อกันเลยครับขณะนี้เวลา สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราว การขับรถจาก อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ไปที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็น EP ที่3นะครับณตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณ5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่ม 7 นาที แบตเตอรี่เหลือ เดี๋ยวนะ เราขับรถมาจากอุตรดิตถ์ครั้งที่เติม 100% ล่าสุด244 กิโลนะครับแบตเตอรี่เหลือ 32% แรงเหลือ152นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ชาร์จแบตต่อกันครับ แล้วเดี๋ยว เรามาดูว่าครั้งต่อไปเราจะไปชาร์จที่ไหนนะครับ ไปชาร์จแบตกันก่อนนะครับตอนนี้ และตอนนี้รถก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จแบตจาก 33% นะครับ เขาบอกว่าอีกประมาณ1 ชั่วโมงแบตเตอรี่จะเต็ม 100% นะครับ ชาร์จจาก 33 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กี่โมงนะครับ เมื่อกี้5 ทุ่ม ตีสัก5 ทุ่ม 10 นาทีเนาะ โอเค ครับท่านผู้ชม ขณะนี้เราก็ได้ทำการ ชาร์จแบตเตอรี่ที่จังหวัดเลยเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ ระยะทางที่วิ่งมาจากอุตรดิตถ์นะครับ 244.5 กิโลเมตรนะฮะเดี๋ยวเคลียร์เป็นศูนย์ก่อน โอเค แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้ 100% นะฮะ แรงวิ่งได้480ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันไปได้ถึงไหนครับแต่มันถึงอุดรแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ แต่อยากดูเฉยๆครับทำแบบนี้มาทุกคลิปแล้วครับ ทุก EP ไปได้ ถึงมุกดาหารนครพนมเลยนะฮะ นั่นแหละ เราจะมาแค่อุดรนะครับ ไปเดี๋ยวเดินทางต่อกันเลยครับขณะนี้เวลา เที่ยงคืน 10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับคลิปของ EP ที่3ก็คงจะจบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวติดตาม EP 4ต่อไปนะครับสวัสดีครับ